พาท่านผู้ชมมาแลกการลงพื้นที่ของผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีในจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะผู้ตรวจราชการกระทรวงลงพื้นที่ตรวจราชการเพื่อขับเคลื่อนประเด็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลค่ะ แรกแต่ว่านี่ค่ะนายสมเกียรติธงศรีรักษาการในตำแหน่งผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ห้าพร้อมด้วยคณะผู้ตรวจราชการกระทรวงลงพื้นที่ตรวจราชการตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการเพื่อขับเคลื่อนประเด็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลค่ะโดยมีนายประเวศไทยประยูรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมกันให้ข้อมูลข้อเท็จจริงรวมทั้งปัญหาและอุปสรรคในพื้นที่ค่ะ
สำหรับประเด็นในการตรวจราชการในครั้งนี้ค่ะเพื่อที่จะขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาลก็มีทางประเด็นในเรื่องของการเกษตรสร้างมูลค่าการพัฒนาชุมชนเมืองการจัดที่ดินทำกินให้กับชุมชนการจัดการประมงอย่างยั่งยืนแล้วก็ประเด็นต่อไปในในเรื่องของการติดตามผลความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนโดยใช้กระบวนการ Government Innovation Lab นะคะแล้วก็ประเด็นที่สามเนี่ยในเรื่องของการตรวจราชการตามมาตราสามสิบสี่แห่งพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการบริหารงานจังหวัดและก็กลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการในพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดการติดตามมาตรการในการป้องกันการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า การช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แล้วก็การติดตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้ากันค่ะ
ค่ะนายสมเกียรติธงศรีนี่ค่ะบอกว่าการตรวจราชการแบบบูรณาการเนี่ยค่ะจะสามารถรับรู้ถึงปัญหาที่ตรงจุดก็ให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันนะคะทำให้มีแนวทางการปฏิบัติที่ชัดเจนก็ให้เกิดแก่ประโยชน์แก่ประชาชนอย่างที่แท้จริงค่ะ ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณสมเกียรติธงศรีกันเลยค่ะ
ข้อดีของการตรวจการแบบบูรณาการก็คือว่าการรับการรับรู้ปัญหาเนี่ยจะเป็นการรับรู้ที่แท้จริงเพราะว่าผู้ตรวจราชการในแต่ละกระทรวงเนี่ยท่านก็จะมีความรู้ความเชี่ยวชาญมีความถนัดในงานของท่านในแต่ละกระทรวง ซึ่งทำให้ สามารถรับข้อมูลที่ตรงแล้วก็มีการปฏิสัมพันธ์ในการแลกเปลี่ยนได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นประโยชน์กับประชาชนเพราะว่าทุกทุกหน่วยเข้าใจตรงกันหมดการปฏิบัติก็จะชัดเจนอย่างวันนี้ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยฝากประเด็นไปยังท่านผู้ตรวจเยอะเลยในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะต้องมีแนวปฏิบัติแนวทางที่ชัดเจนเรื่องโครงการพื้นที่สีเขียวการเพิ่มพื้นที่ทำการเพิ่มที่ทำกินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์กับชาวบ้านเลยเพราะชาวบ้านเรียกร้องต้องการกันนะครับ ส่วนประเด็นอื่นๆก็อย่างเรื่องเรื่องหอยนี่เราดูแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่าที่ไม่ซีเรียสไม่ใช่ว่าไม่สำคัญสำคัญแต่เนื่องจากว่าทางจังหวัดและทางทีมงานทั้งส่วนกลางส่วนภาคทางสอนชนทางอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มาการร่วมกันในการแก้ปัญหากันอย่างชัดเจนแล้วก็ ดูมีแนวทางที่ดีในการแก้ปัญหานะครับก็ก็ดูแล้วก็ ก็น่าน่าชื่นชมแล้วก็ไม่ไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่ครับผม
ค่ะถือได้ว่าการตรวจราชการต่างๆเนี่ยก็เน้นไปถึงประชาชนนะว่าให้ประชาชนเนี่ยได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ได้พัฒนาศักยภาพในพื้นที่ในแต่ละพื้นที่อีกด้วยค่ะ
อืม อืมค่ะ ค่ะ อ่าก็มาช่วยแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนกันนะคะ